Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no stand, two hoes, ten toes, new.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง Peaky Channel และวันนี้ผมขอพื้นที่ในการขายของนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาขายเจ้าตัวนี้ มันคือการ์ดจอ การ์ดจอตัวนี้คือ NVIDIA GeForce จี ที หนึ่งศูนย์สามศูนย์ นะครับ ผมต้องการขายครับผมในราคา สองพันห้าร้อย บาท ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ติดต่อผมมาได้เลยนะครับ ผมต้องการขายออกจริงๆ สามารถลดได้นะครับ ผมลดได้แค่ประมาณ สองพันสามร้อย บาทนะครับผม การ์ดจอตัวนี้ สภาพการใช้งานผมพูดตรงๆเลยนะว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีแต่ฝุ่นที่เกาะนะครับ แต่ว่าผมเอาไปเป่าฝุ่นมาแล้ว อันนี้คือเป่าฝุ่นมาแล้วนะ ใครสนใจนะครับ Facebook อยู่ข้างล่างครับผม ทักมาได้เลยนะ ผมต้องการขายจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเกมการ์ดจอตัวเนี้ย ถามว่ามันเล่นเกมอ่ะ มันเล่นเกมได้นะทุกคน การ์ดจอตัวนี้มันเล่นเกมได้นะ ติดอย่างเดียวตรงที่ว่าเราไม่สามารถ stream กับการ์ดจอตัวนี้ได้ ใครที่จะเอาไปเล่นเกมนะครับ ผมขายให้นะครับผม ผม ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะนะ สำหรับคนที่เล่นเกมอย่างเดียวไม่ได้เน้นแบบ stream อ่ะ ผมว่ามันเหมาะ แล้วก็ใครสนใจติดต่อมาเลยนะครับผม ที่ Facebook ของผมนะครับผม ผมมีลิงก์อยู่ใต้ล่าง description นะครับ กดเข้ามาได้เลย ต้องการขายจริงๆ ผมจะแพ็คของให้ มีกล่อง มีคู่มือ มีแผ่น driver มีน็อตแถมให้ด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อผมได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ Facebook ข้างล่างนี้นะครับ ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ